ก็ยังร้องได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ศิลปินแห่งชาติชรินทร์นันทนาคร พร้อมด้วยศิลปินเพลงลูกกรุง
ว่าเป็นครั้งสำคัญของวงเยื่อไม้ด้วยใช่ไหมครับ
คับคั่ง ร่วมงานเปิดตัวอัลบั้มเพลงประวัติศาสตร์เพลงรักคู่แผ่นดินที่รวบรวมบทประพันธ์เพลงอมตะของบรมครู
ครับก็เกิดจาก ครูชาลีที่ ได้ริเริ่มก่อนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ชาลีอินทรวิจิตรกว่า 21 บทเพลง
เมื่อยามที่ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย
จาก 1,000 กว่าเพลงให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งผ่านการเรียบเรียงทำดนตรีพร้อมบันทึกเสียงใหม่
ตอนลิขสิทธิ์เพลง ให้ตอนนี้บอกว่า ในแนว
เพื่อสืบสานงานวรรณกรรมและศิลปะที่ทรงคุณค่า
เอเชียตอนคมโดยเฉพาะแผ่นที่บันทึกดีๆ เพราะว่าเพลงทุกเพลงที่เลือกมาเนี่ย
ส่งต่อสู่คนรุ่นหลัง
จะต้อง ธนูเจ็บปวดนัก
สุดยอดไหมคะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
อัลบั้มเพลงรักคู่แผ่นดินอัลบั้มนี้ถ่ายทอดความไพเราะของบทเพลง
The Greatest ชรินทร์นันทนาครอาลัยรัก
โดยสุดยอดนักร้องคุณภาพแห่งยุคสมัย ชรินทร์ นันทนาคร ศิลปินแห่งชาติในวัย 92 ปี นับเป็นครั้งแรกของการขับร้องคู่กับพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายด้วยค่ะ
นี่คือชรินทร์นันทนาครที่เราชื่นชมที่เรารัก ที่พี่รักมาตั้งแต่เด็กๆและฉันได้มามีโอกาสได้มา พ่อหยิบให้เรามาแสดงภาพยนตร์ในภาพยนตร์เรื่องเพลงรักหลังไม้บานเป็นเรื่องแรกนั่นคือ ความรักความผูกพันที่ มีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นจนมาถึงวันนี้คุณพ่ออายุ 92 แล้วนะคะมาจนถึงอัลบั้มนี้ค่ะเพลงรักคู่แผ่นดิน
ครับ
ใช้คำว่า เลอค่า ในชีวิตของลูกนะคุณพ่อขาในชีวิตของลูกลูกเติบโตมากับเพลงของพ่อนะคะตลอดเวลาแล้วลูกก็หลงรักหลงไหลคุณพ่อมาตลอดนะคะกับเสียงเพลง ชรินทร์ นันทนาครเป็น the greatest ชรินทร์ นันทนาครค่ะ เทียบกับใครไม่ได้เลย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ